เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่กลุ่มบริษัท CK Hutchison ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในฮ่องกง ตัดสินใจขายธุรกิจท่าเรือของตนเอง ซึ่งรวมถึงสินทรัพย์ที่อยู่ใกล้กับคลองปานามา ให้กลุ่มทุนที่นำโดย BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ สิ่งที่น่าสนใจคือ หลังจากที่มีการประกาศข้อตกลงนี้ไม่นาน รัฐบาลจีนก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน โดยจีนได้เผยแพร่บทความวิพากษ์วิจารณ์ CK Hutchison โดยกล่าวหาว่าการขายธุรกิจท่าเรือครั้งนี้เป็นการทรยศต่อจีน และละเลยผลประโยชน์ของชาติ แหล่งข่าววงในยังระบุว่าผู้นำระดับสูงของจีนได้สั่งให้หน่วยงานกำกับดูแลเริ่มตรวจสอบข้อตกลงนี้แล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่พอใจของรัฐบาลปักกิ่ง ต่อการขายกิจการของ CK Hutchison ภายใต้แรงกดดันที่พวกเขาเชื่อว่ามาจากสหรัฐ นักวิเคราะห์มองว่าการวิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงท่าเรือในครั้งนี้ เป็นสัญญาณของความตึงเครียดทางการเมืองที่เข้มข้นมากขึ้นสำหรับการขายกิจการของบริษัทจีนให้กับผู้ซื้อชาวอเมริกัน หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขายทรัพย์สินในสหรัฐของ TikTok ซึ่งเป็นของบริษัท ByteDance จากจีน ที่น่าสนใจคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าจีนกำลังควบคุมคลองปานามา แต่เมื่อข้อตกลงกับ BlackRock นั้นเกิดขึ้น เขาได้ออกมาแสดงความยินดีกับข้อตกลงนี้ โดยเรียกมันว่าเป็นการทวงคืนคลองปานามากลับมาให้กับสหรัฐ มีรายงานว่าความไม่พอใจของจีนต่อข้อตกลงท่าเรือนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าบริษัทฮ่องกงไม่ได้ขออนุมัติจากรัฐบาลปักกิ่งก่อน และในตอนแรกผู้นำจีนวางแผนที่จะใช้ประเด็นนี้มาเป็นเครื่องมือในการเจรจากับสหรัฐ แต่กลับถูกทำให้ประหลาดใจหลังจากเกิดการขายกิจการแบบเซอร์ไพรส์สำหรับ TikTok เองกำลังเผชิญกับการถูกสั่งปิดในสหรัฐในเดือนหน้า หากบริษัทแม่ ByteDance ไม่สามารถหาผู้ซื้อในสหรัฐได้ ในกระบวนการขาย TikTok นั้น ทำเนียบขาวกำลังมีบทบาทที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยทำหน้าที่คล้ายกับธนาคารเพื่อการลงทุน และรองประธานาธิบดี JD Vance ก็เป็นผู้ดูแลการประมูล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแทรกแซงของรัฐบาลในเรื่องธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า ByteDance พึ่งพิงตลาดในประเทศจีนอย่างมาก ซึ่งแตกต่างจาก CK Hutchison นอกจากนี้ รัฐบาลจีนยังถือหุ้น 1% ในบริษัทลูกแห่งหนึ่งของ ByteDance ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Golden Share ซึ่งเป็นหุ้นพิเศษอันทรงพลังที่แม้ว่าจะถือหุ้นแค่ 1% ก็สามารถควบคุมและกำหนดทิศทางของบริษัทได้ การวิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงท่าเรือของ Hutchison ทำให้ชัดเจนว่าหาก ByteDance ยอมรับการขาย TikTok ให้กับนักลงทุนสหรัฐ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากรัฐบาลปักกิ่ง บริษัทอาจเผชิญกับความท้าทายด้านกฎระเบียบ และแรงต้านทางการเมืองจากจีนด้วย ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดและมีความซับซ้อนอย่างมาก การที่จีนออกมาวิพากษ์วิจารณ์การขายธุรกิจท่าเรือของบริษัทฮ่องกง แสดงให้เห็นถึงความกังวลของรัฐบาลปักกิ่ง เกี่ยวกับการถ่ายโอนสินทรัพย์ทางธุรกิจที่สำคัญให้กับบริษัทอเมริกัน ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้จะยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับอนาคตของ TikTok ในสหรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร